สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจกับช่อง Poona USA Channel ค่ะวันนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆไปทำบุญกันนะคะน้องพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาไปทำบุญกัน พาไปทำบุญทำทานกัน อันออกจากโมงประมาณ4โมง4โมง20กว่านาทีพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระ หวังพระอาจารย์เพิ่นจะบ่สวดก่อนปูน่าจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะขับรถเพราะว่าบ่ขึ้นทางด่วนพี่น้องยากก็สิไปแบบทางธรรมดาเด้อพี่น้อง ขับไปเรื่อยๆทางข้างล่างนะคะ ทาง แบบธรรมดาธรรมดาบ่ต้องขึ้นข้างบนพี่น้องขึ้นทางด่วนก็สิใช้เวลาประมาณ15นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าไปเส้นแบบธรรมดาข้างล่างนี่ก็สิใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ อาจารย์ฉันก็จะน่าประมาณ11โมงครึ่ง โอเค พี่น้องเดี๋ยวมันลุ้นกันปูน่าจะทันอาจารย์ฉันบ่พี่น้อง ทันเพลบ่น้อพี่น้อง ถูกไฟแดงเลยพี่น้อง เป็นหยังคือติดกระดอกกระเดียแท้มื้อนี้เป็นวัน อังคารนะคะพี่น้อง 10โมงกว่าๆเกือบ11โมงของวันอังคารพี่น้อง แทนที่คนจะอยู่ที่ทำงานกัน โอ้ยจะแม่นพากันเฮ็ดอีหยังอยู่ท้องถนนบ่เข้าใจเลย ระยะทางอีกยาวไกลเด้พี่น้อง เนี่ยติดทั้งสองฝั่งเลยรถน่ะ อ่ะ กลับไปเรื่อยๆกัน มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงวัดเรียบร้อยนะ โอ้ปูนาใส่เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองได้พี่น้องโอ้ถึงชั่วโมงพี่น้องครึ่งชั่วโมงเอง มาถึงวัดมงคลรัตนารามแทมป้าแล้วนะคะ เพิ่นก็กวดวงกวดวัดกันพี่น้อง พี่ๆเพ้อพี่ๆก็มาถึงกันเรียบร้อยมาถึงเรียบร้อยอย่างปลอดภัยนะคะ โอ้ยร่มรื่นพี่น้องวัดนี้ร่มรื่นร่มรื่นเดี๋ยวขนของพี่น้องเดี๋ยว ปูน่าจะขนของเข้าวัด โอเค ถึงวัดอย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปขนของไปเฮ็ดบุญพี่น้อง ขนของทำบุญกัน อันนี้ของที่เฮ็ดมาเฮ็ดที่นำมาเฮ็ดบุญนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปูน่าจะพาเพื่อนๆขนของเข้าไปในวัดกันจ้ะ
เนี่ยเอานี้เทเลยอันนี้
หนูจะเปลี่ยนจานอันนี้ใหม่
ล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วค่ะ
เยอะเกินนะ
หนูจะเปลี่ยนจานอันนี้ใหม่หนูจะใส่ถาดหนูลืมไป
ทำสองถาดสิ ใส่สองถาดสิเนาะ
นี่มะเขือพวงน่าทำแกงเขียวหวานนะคะ
โอ้ยที่บ้านหนูเพียบเลยหนูกินไม่ทันหนูโยนทิ้ง
อ่ะอย่าไปทิ้งเก็บมา
จริงนะ ก็มาวัดเวลามาวัดหนูก็เอามา
เก็บมาแล้วก็เวลามาวัดก็แจกจ่ายเขา
อะไรเนี่ย
ได้บุญดีกว่าโยนทิ้งจ้ะน้องจ๋า
มันกินไม่ทันพี่มันสุก
อ๋อ
ใช่มันแก่แล้ว
โอเค
มันแก่มันกินไม่ทัน
ที่บ้านเหมือนกัน ปล่อยทิ้งให้เลย
ได้หนูลืมผักหนูอุตส่าห์ล้างผักอย่างดีเลย
ผักอะไร
นี่ไหมผักหนูบอกเลย
ผักอะไร
ผักแบบเป็นต้นต้นต้นโอ้เหี้ย
อืม
เลย
อืม โอ้มีอาหารเยอะแยะเลย
เขาทำไม่สะอาดไม่
นี่คือคนไทย
จ้างคนตัดหญ้าก็ไม่สะอาดหนูก็ทำเองหมด
เอาไปดิ มามา
มาค่ะมารับพร
คุยกันทั้งนี้
Assistant
Freezer
Sister ได้แล้ว Sister แล้ว
มา
อ๋อโอเค นี่จ้าหลวงตา
อืมเยี่ยม
เอาน้ำยากันเอาอย่าน้ำมาหยากัน
ฮะ เอามาเผื่อด้วยนะหนู กระเป๋านี้มันตั้งไม่ได้เนี่ยเนาะ มองมันตั้งไม่ได้มันชอบนอนอย่างเดียว
โอ้ยน้ำหกประเทศไทยหล่น
โอ้ย
โทษที
ประเทศไทยหล่นตั้ง ดีนะเป็นยูเป็นไอนี่ คำประเทศไทยมันไม่ออก
โอ้ยหล่นอีกแล้วประเทศ
เอาอีกแล้ว
โอ้ย มือสั่นไง
ไม่ใช่มันสามอันมันถือไม่หมด
มันเยอะเกิน
เอาไปเตรียม
เอาพี่นี่ของพี่
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ
โอเค
เอาไปนั่งหัวมุมประธาน
ไป มานี่วางไปตั้งนี้สบายดี
มา
English.
ราชการค่ะ
พี่เดี๋ยวกระทินลูกเอาน้ำออก
ก็ใส่อยู่ในนั้น
ทำ
เออเริ่มได้เลย
อ่ะตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ตรีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
อามาประเคนด้วยกัน สาธุ
สาธุ
กรวดน้ำ ตั้งใจกัน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนวันโนสุขัง ภารัง
อายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังอาภังโสทิปปยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขัง
จ้า
ปฏิสังขายโย
นิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทายนามันดนายนาวิโกสนายะยาวะเทวาอิมาสกายสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคังหายะเอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนอุปเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสวิหารโรจาติ
จ้าธุ